สวัสดีพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะไลฟ์สด มื้ออื่นนี่นอนนอนคักๆเลยมื้ออื่น เดี๋ยวนอนบ่ว่าซื่อๆเดี๋ยวกลับไปนั่นไปนี่คือเก่า ไม่ได้เจอเลยอะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณพี่น้อง รถหลายค่ะ พี่น้องต้องค่อยไปค่ะ เดี๋ยวเราก็หิวข้าวนิดนึง ไม่นิดนึงแหละหิวเลยล่ะค่ะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวนะคะ กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว กินข้าวแต่เช้าแล้ว ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดบ้างหันนี้ค่ะ คนดูเยอะหรือเปล่าเราไม่รู้เลยอะ เราไม่ได้ดูเลยว่าคนดูหรือเปล่า มวนทุกเวที มื้อนี้เป็นจางๆค่ะมื้อนี้เป็นจางๆเพราะว่าฝนกำลังสิตก ฝนกำลังจะตกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ บรรยากาศในงานก็ มันเป็นงานภายในนะคะ มันก็จะ เราอยู่คนเดียวบนเวทีก็จะจางๆนิดนึงนะคะวันที่15เอื้อยร้องเพลงอยู่บ้านบ่ครับ อันวันที่15นี่อัน เป็นการอัน แห่ผ้าป่าซื่อๆเด้อค่ะบ่ได้มีร้องเพลงนะคะ ไม่ได้ร้องเพลงหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเวียงทำบุญ เขาเอิ้นอิหยังก็ เป็นอันนี้เฉยๆนะคะ เป็น เขาเรียกอะไร ผ้าป่าซื่อๆแล้วก็สรงดูกพ่อนะคะ แล้วก็จะ รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ 1,000 กว่าครับอ๋อโอเค1,000 กว่า ว่าวันนี้คนไลฟ์สดเยอะเนาะคนไลฟ์สดเยอะเพราะว่าแบบ เขาเจ้ากับแบบ มีงานมีการกันทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนต้องมีงานนะคะ เพราะว่าเป็นวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันทำบุญหลาย ๆ ที่หลาย ๆหม่อง อันนี้ ต้องมีงานนะคะสำหรับมื้ออื่นก็เป็นวันครอบครัวนะคะพรุ่งนี้ก็ต้องพักผ่อนอยู่บ้านแล้วกัน สองมื้อนี้เวียงก็อยู่บ้าน นะคะ งานก็มันยกเลิกหมด อันนี้น่าจะเป็นหมอลำแล้วนี่หมอลำ นี่เป็นเวทีหมอลำนาฏศิลป์ปะ แม่นได้อยู่ บ้านไผ่ไปเบิ่งบ่ ไปเบิ่งหมอลำบ่ นาฏศิลป์ ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้2 วันที่จริงมันมีงานแหละ แต่ว่า เขายกเลิก ที่จริงมันมีงานกลางวันนะคะมื้ออื่นนี่มีงานกลางวันคันแม่นมื้ออื่นมีงานอยู่มื้อเว้นคือสินอกค่ะ เพิ่นยกเลิก เพราะว่ามันเล่นบ่ได้นะคะ ย้านคนหลายเพราะว่าเขตพื้นที่นั่น เขาติดโควิดหลายแล้วก็ขออนุญาตบ่ได้ ขออนุญาตไม่ได้เรา ก็ กลางคืนก็ มีงานนะคะ แต่ว่าก็ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นย้าน เลยบ่ได้เล่นนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเพราะว่าเวียงก็ลากมาตั้งแต่มือใดหรอกบ่ได้นอนอยู่ค่ะ ได้นอนวันละนิดวันละนิด ถือว่าได้พักผ่อน ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็วันที่16ไปลุยต่อที่ ศรีสะเกษนะคะ ขึ้นบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคะ พี่น้องทาง เอียงล่ะ ราศีสไลด์บ่ฮึ จำบ่ได้แล้วดิ นั่นแหละค่ะเพิ่นก็จ้างไปเนาะกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปรับเชิญค่ะ แล้วก็ใครก็สามารถที่จะซื้อบัตรเข้ากลุ่มดูได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูนะคะยังไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูก็สามารถซื้อบัตรไปดูได้ใน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีกองยาวบอวันที่15แม่นบ่บ่มีเลยค่ะเพราะว่า เราก็ไม่มีเราอาจจะใส่รถเข็น เอาลำโพงใส่รถเข็นแห่อ้อม หรือไม่ก็ตีกลองมาลอกตอกแตกไปล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้มี รถอีหยังแห่เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เอาดนตรีนะคะ เพิ่นบ่ให้มีดนตรีบ้านเวียงนี่เป็นบ้านอีหยังที่ย้านที่สุดนะคะ ย้านแต่ก็บ่ย้าน <laughs> ย้านอยู่เพิ่นก็แบบเพิ่นย้านนั่นล่ะเอาเพิ่นย้านมันเกิดปัญหาล่ะค่ะก็เลยบ่ได้จัดอีหยังนะคะ เราไม่ได้จัดอะไรตอนแรกน่ะวางแผนไว้วันที่15เนี่ยก็คือเราไม่ได้ไปงานนะคะเพราะว่า มันไกลบางที เรื่องเทศกาลเนาะเรื่องย้านนะคะเรื่องกลัวก็ถ้าอยู่ในอ้อมๆแถวเนี่ยน่ะรับอยู่ค่ะแต่แบบโดดๆไกลๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่อยากไป อัน คือทางชลบุรีสิมันไกลไหมค่ะแบบว่าจากร้อยเอ็ดไปชลบุรีเนี่ยกว่าสิกลับมาวันที่16อยู่ราศีสไลด์อีก มันจะต้องแบบเหนื่อยมากๆเลยก็เลยขออนุญาตแบบว่า ทำบุญที่บ้านเลยวันที่15นะคะ กับมื้ออื่นก็นอนพักผ่อน อย่างเต็มที่พรุ่งนี้ก็อยู่กับหลานอยู่กับยายนะคะ เบิ่งหมอลำเดี๋ยวไปขี่หารถเบิ่งหมอลำ <laughs> ว่าซื่อๆดอกก็สิได้เบิ่งบ่พี่น้องมันเมื่อยนะคะ มัน พักผ่อนสงสารคนขับรถบ่ไหวแล้ว ตั้งแต่วันไหนพี่อุ๋ม วันที่3ลากยาวๆต่อกันเลยเนี่ย ยาวๆที่แบบต่อกันเลยนะคะตั้งแต่วันที่1ไม่ใช่สิก่อนหน้านั้น เดือน กุมภาที่ก่อนหน้านั้นที่มันยาวๆลาก นะคะ วันที่ 1 1 2 3 1 2 3แล้วก็4พัก4พักไม่แต่ไม่ได้พักนะวันที่4ก็เดินทางลงกรุงเทพ นะคะเดินทางลงกรุงเทพไปอัดเสียง แล้วก็เดินทางไป สกลนครวันที่6สกลนครคือต้องนั่งรถมาอีกวันที่7พักผ่อนมื้อนึง แล้วก็8 9 10 11 12 13 7มื้อว่าได้พักเลยพี่น้อง7 วันนี่ร่างกายมันไม่ไหวแล้วนะคะตัวนี้มันบอกว่าร่างกายเนี่ยบอกว่า เธอไปนอนเถอะร่างกายมัน <laughs> ร่างกายบอกว่าเธอไปนอนซะไปสิไหมคะ คือร้องเพลงอยู่ทั้งหานพี่น้องคิดเบิ่งว่าแม่งแบบ กั้นใจโอ้พี่น้อง เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อให้มันแล้วเด้อให้มันแล้วเด้อสิย่านลมตึงลงสิไหมคะ ย่านลมตึงลงมันอยากอายคนเด้พี่น้องอันนี้ ใช้รถตู้ รถอยู่น้องทิวแห่ไม่ทันค่ะเดี๋ยวน้องทิวมีรถแห่เดี๋ยวเอารถแห่น้องทิวแห่นะคะ วันที่15นี่จะมวนบักพักเลยเพราะว่าเฮาสิเดี๋ยวเฮาจะโทรหา เด็กหน่อยอยู่ในวิไลเอากองยาวมาตีสัก1-2ใบ ตีกองยาวก็พอแล้วแล้วก็ดีดพิณดีดกีตาร์ไปพอ แค่นั้นแหละ เบาๆ โอเคค่ะพี่น้องค่ะวิ่งมาบอกพี่น้องพักผ่อนนะคะพักผ่อนทุกคนนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะ คือแบบว่า แม่เนี่ยน้องหนูเอียดร่างกายบอกว่านอนซา นอนซาพักผ่อนแน่สิไหมคะคือบางทีนอนกลางวันไม่เหมือนนอนกลางคืนนะคะมันจะไม่เหมือนคันบ่มืดอีหลีเนี่ยมันร่างกายมันจะแบบมันจะรู้สึกว่ามันเป็นกลางวันอะไรเงี้ย